สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนนะครับเนาะ วันนี้ผมจะมา ทำคางปลาหมึกย่างนะครับหนึ่งกิโลนะครับเพื่อนตรงนี้หนึ่งกิโลเนาะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้กี่ไม้นะเวลาเราไปขายนะมือใหม่ ก็เทคนิคการซอยของผมก็จะทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะทุกคน ที่สอนอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะ สำหรับมือใหม่ที่อยากทดลองขายนะครับซอยให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันว่าคางปลาหมึก กิโลละเจ็ดสิบเก้าบาทเราขายยอดขายได้เท่าไหร่เนาะ มา ก็ ดูคลิปนี้ก็ จะได้ความรู้เต็มๆนะครับเนาะ ทุกท่านที่ถามเข้ามาว่าถ้าปลาหมึกเหลือ แล้วเก็บยังไงให้ไปไล่ดูคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผมได้สอนไปแล้วเนาะ นี่ผมจะมาสาธิตว่า คางหมึกหนึ่งโลอ่ะเราเสียบขายเวลาไปขายเราได้กำได้กำไรเท่าไหร่เนาะ เทคนิคผมก็เหมือนเดิมนะครับซอยสามเหลี่ยมนะครับ ครับให้มันเป็นสามเหลี่ยมเข้าไว้นะครับ อันนี้เป็นคางหมึกหนึ่งกิโลพอดีนะเพื่อนๆ ครับ เป็นคางหมึก แช่แข็งจากไมโครนะครับที่ผมซื้อมาละลายนะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาตีเกลือทำความสะอาดก็เน้น ล้าง สี่ห้า น้ำแล้วแช่น้ำไว้ ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก่อนเราจะไปขายเนาะก็เอาออกเนาะ ตามเทคนิคผมนะครับเนาะหมึกก็จะเด้ง ธรรมชาตินะครับ ซอยเสร็จละมา ผมจะ มาเสียบให้เพื่อนๆดูว่ามันได้กี่ไม้นะครับ เทคนิคเวลาเสียบนะเพื่อนๆนะ เสียบ ต้องอย่าให้เห็นไม้นะครับเวลาย่างมันจะไม้หักนะครับ สังเกตดูว่าเวลาเวลาเสียบนะครับจะไม่เห็นไม้เลยนะครับ อันนี้ก็ผมซอยใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆไม้สิบประมาณไม้สิบบาทเนาะ ที่จริงไม้มันใหญ่อยู่นะครับ สิบบาท ก็เหมือนเดิมนะครับเสียบ นะครับจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะตรงยาวเวลาผมซอย เพื่อนอย่าให้เห็นไม้นะเวลาเราย่างอ่ะไม้มันจะหักนะครับ ไม้มันจะหัก แต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับเวลา ถ้าไม้มันไหม้เนี่ยมัน มันจะเป็นอะไรที่มันจะ สะดุดไปนิดนึงนะครับ วิธีแก้ของเราคือเวลาเราย่างเราเห็นไม้ห่างเราก็แค่ลูดขึ้นไปนะครับเนาะแต่ปลาหมึกเราจะไม่สวยนะครับ เวลาย่างปลาหมึกเพื่อนๆต้องใช้ไฟแรงนะทุกคน ห้ามใช้ไฟอ่อนเด็ดขาดนะครับหมึกจะเหี่ยวนะครับ ใช้ไฟแรงนี่ประมาณสี่นาทีน่าจะสุกแล้วนะครับ สามสี่ นาทีนะครับคาง ผมย่างประมาณ สามสี่ นาทีนะครับสุกแล้วครับ เตาถ่านเป็นเตาแรงนะครับไฟค่อนข้างที่จะสุดยอด นะครับเสียบเสร็จผมก็จะเอาแช่น้ำไว้แบบนี้นะครับเนาะที่จริงอ่ะเวลาเสียบเสร็จอ่ะ ที่จริงตามความเป็นจริงเพื่อนต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้นะไอ้นี้ผมทำคลิปนะครับผมกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะครับขั้นตอนการที่เราเสียบเสร็จนะครับ เราต้องแช่น้ำไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเวลาจะทานเพื่อนๆจะทานหรือว่า จะทำไปขายนะครับนอกจากทำกินหรือว่าทำไปขายนะครับ เพราะหมึกอยู่ในน้ำนะครับหมึกก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับจะทำให้หมึกเนื้อเด้งนะครับ เนื้อเด้งสดน่าทานนะครับเนาะถ้าเราเอาไปใส่ตู้เย็นนี่เขาจะเหี่ยวเลยนะครับเพื่อนๆไม่เชื่อลองดู นี่ครับ เอาไว้แบบนี้ไม่เสียนะครับเพราะน้ำเป็นอุณหภูมิห้องเนาะเป็นน้ำ ที่เย็นพอดีนะครับ หมึกเขาก็เขาถูกฟิตมานานเนาะ ถูกฟิตแข็งมานานแล้วเขาต้องการน้ำนะครับเราก็เพียงเติมน้ำเข้าไปเนาะ เติมน้ำเข้าไปให้เขา แช่เอาไว้แบบนี้ครับ ผมแช่ไว้ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้นะครับกว่าจะไปขายเนาะก็แช่ไว้แบบนี้ทำความสะอาดเสร็จนะครับ ทำความสะอาดสัก สี่ห้า น้ำนะครับ ครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีเวลาตีเกลือนะแต่มันมีเทคนิคหลายอย่างนะครับทำให้หมึกไม่คาวนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงให้อีกนะครับ ก็ซอยไว้แช่น้ำไว้แบบนี้ครับ โอเคครบหนึ่งกิโลแล้วมาเดี๋ยวผมจะมานับให้เพื่อนๆดู สอง สี่มาดูกันว่าหนึ่งกิโลได้เท่าไหร่ ไล่สี่ หก แปด เก้า สิบอ่ะต้นทุนเจ็ดสิบเก้าไปนะครับ สิบสอง สิบสองไม้แล้วนะ ก็ไล่รูดเอาที่ผมบอกถ้าใหญ่ไปก็ออกครับสิบสอง สิบสี่ หก สิบแปด สิบแปดแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทละ ยี่สิบ ยี่สิบนี่ยี่สิบไม้ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบอ่ะเพื่อนๆก็คิดดูเอาเองนะครับต้นทุนเจ็ดสิบเก้าบาทแต่เสียบได้สามสิบไม้นะครับเนาะ อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่ครับสวยๆขาวๆเลยเห็นไหมครับใช้เวลาแช่น้ำนะครับ นี่เพื่อนๆสวยไหม นี่ครับอันนี้ไม่ ถึงเราไม่ตีเกลือนะครับเราแช่น้ำไว้มันก็สวยนะครับถ้าของมาสวยนะ อย่าไปทะลึ่งตีเกลือนานนะ <laughs> ตีห้านาทีพอนะครับเนาะ โอเคเพื่อนๆเป็นยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ต้นทุนเจ็ดสิบเก้าบาท <coughs> เสียบได้สามสิบไม้นะครับไปคิดเอาเองครับ อืม <laughs> ยังไง คางผมสวยไหมนี่ นี่ครับ นี่เอามาชั่ง หนึ่งกิโลเป๊ะเลยนะครับเสียบให้เพื่อนๆดูนะครับ เราอาจจะเสียบให้มันได้ประมาณยี่สิบเจ็ดไม้ยี่สิบหกไม้ก็ได้นะครับเนาะมือใหม่เสียบไม่เป็นไรนะครับ เสียบไปย่างทานก็ได้นะครับเนาะต้องเสียบแบบนี้เลยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับบ๊ายบาย